วิธีเลี้ยงลูกแบบคนจีนเป็นแบบไหน วันนี้เจียวมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อไทยชื่อเจียวนะคะ แล้วก็ชื่อจีนชื่อเจ้าชุนเจียวค่ะ เพราะว่าเจียวเป็นคนจีน แล้วก็แฟนของเจียวเนี่ยเป็นคนไทย ช่องของเจียวก็คือเรามาเล่าเรื่องในชีวิตนะคะ หรือว่าบางทีตอบคำถามของ เอฟ ซี บ้างนะคะ เพื่อเอานำสิ่งที่เจียวพูดเนี่ยไปใช้ในชีวิตให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นนะคะ มีกำลังใจมากขึ้นค่ะ เอ่อมี เอฟ ซี บอกว่าเขาคิดว่าก็คือคนจีนการสอนลูกของคนจีนก็เขาก็ชอบเหมือนกัน แล้วเขาอยากจะรู้วิธีการสอนลูกของคนจีนนะคะ เอ่อทีนี้เนี่ยเจียวอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เพราะว่าการสอนลูกเนี่ยคือมันก็มีเปลี่ยนแปลงบ้าง เพราะว่าเนื่องจากว่าโลกของเราเปิดมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเจียวจะเล่าตั้งแต่ตอนที่สมัยรุ่นเก่านะคะ คือสมัยรุ่นเก่านะคะ คือแสดงถึงความปิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างรุ่นรุ่นเก่าก็คือรุ่นของพ่อแม่เจียวนะคะ ที่จริงเจียวก็สงสัยนะว่าเอ่อที่ทุกที่มาเหมือนกันหรือเปล่า แล้วเจียวก็ลองหาข้อมูลนะคะว่าแต่ละที่เขาสอนลูกกันยังไง แต่ดูคร่าวๆแล้วก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเหมือนกันหมด นอกจากนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออาจจะเกี่ยวกับว่าแต่ละที่วัฒนธรรมแตกต่างกันนิดนึง เขาก็เลยมีการสอนเป็นที่ของที่นั่นบ้างนะคะ ผสมกันบ้าง เจียวก็เลยบอกว่าเออโอเคเอามาเล่าให้ฟังได้นะคะ คือหนึ่งก็คือสมัยรุ่นเก่านะคะ คือ ฐานะของพ่อแม่นะคะ คืออำนาจของพ่อแม่ยิ่งใหญ่มากนะคะ คือเป็นเป็นหัวใจเป็นใจกลางของครอบครัวเลย คือ ลูกนะคะ ไม่สามารถคือห้ามเลย คือไม่ได้เลยนะคะ ไปต่อต้านกับพ่อแม่ความคิดของพ่อแม่นี่ สมมติว่าพ่อแม่บอกว่าลูกต้องทำอย่างนี้ ลูกต้องทำอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ลูกบอกว่าไม่ได้นี่ผิดเลยนะคะ ผิดเลยนะคะ คือเพราะว่าพ่อแม่รุ่นนั้นคือประเทศจีนนะคะ คือประเทศก็ยังไม่ค่อยเปิดแล้วก็ตอนนี้พ่อแม่เจียวก็อายุเจ็ดสิบกว่า รุ่นนั้นก็ประมาณหกเจ็ดสิบนั่นแหละ คือหัวเขาก็คือค่อนข้างปิดนิดนึงนะคะ แล้วก็อำนาจของเขาเนี่ยก็จะยิ่งยิ่งสูงเลยนะคะ เวลาลูกทำผิด อะไรที่เขาห้ามนะคะ จะโดนลงโทษ อย่างเจียวก็เคยนะคะ เคยโดนตีนะคะ เคยโดนพ่อตี เจียวก็จะได้จำว่าอ๋อแบบนี้มันพ่อแม่ห้ามทำไม่ได้ คือจำอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่แค่บ้านเจียวนะคะ บ้านเพื่อนก็ช่าง หรือว่าบ้านเพื่อนที่อยู่ต่างมณฑลก็ช่างนะคะ คือส่วนใหญ่ถ้ารุ่นเจียวเนี่ยไม่ค่อยกล้าไปต่อตั้งอะไรกับพ่อแม่นะคะ คือพ่อแม่ว่าอย่างไงก็ถึงแม้พ่อแม่ผิดเราก็โอโอเคไปก่อนแล้วค่อยไปอธิบายทีหลังถ้าเราที่เรามีเหตุผลดีๆค่อยไปแต่ไปต่อแบบตรงๆอย่างนี้นี่ไม่ดีเลยนะคะ ถ้าถ้าในความคิดของรุ่นเก่าสองก็คือพ่อแม่รุ่นเก่าเนี่ยเขาเน้น การเรียนการงานของลูกมากเลยนะคะ ในสมัยของเขาค่ะ โอกาสที่คนที่มีโอกาสได้ไปเรียนนะคะ น้อยมาก เพราะประเทศก็ปิดเมื่อกี้เจียวก็บอกแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ การศึกษานี่ก็ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยดีเท่าตอนนี้นะคะ คือถ้าคนไหนที่ได้โอกาสไปเรียนแล้วก็ขยันเรียนแล้ว คนนั้นก็ได้งานที่ดีได้เงินที่ดีแน่นอนนะคะ ในสมัยนั้น คือเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วพ่อแม่ของเจียวก็จบเอ่อก็คือตั้งใจเรียนมาจนจบเอ่อปริญญาตรีแล้วก็รัฐบาลก็ให้เขาไปทำงานในราชการนะคะ โดยที่ไม่ต้องสอบ คือเพราะว่าคนที่เป็นมีปริญญาตรีมันน้อยในในช่วงนั้นนะคะ คือในสมัยนั้นมันคนที่มีความรู้สูงอ่ะมันน้อย เพราะฉะนั้นเขาก็จะในสมองเขาก็จะคิดแต่ว่าการเรียนสามารถเปลี่ยนชีวิตของลูกได้ เพราะฉะนั้นการเรียนต้องสำคัญมากนะคะ คือเขาเน้นคะแนนมากเลย คือเอ่อสมมติว่าคะแนนของเราน้อย ก็แสดงว่าเราไม่ได้ตั้งใจเรียนไงตอนที่เราสอบอะถ้าคะแนนคนไหนที่ดีเขาก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้ได้ความรู้แล้วก็สอบได้ดีตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจียวจำได้ครั้งหนึ่งหนักมากเลยนะคะ คือห้องเจียวมีห้าสิบกว่าคนนะคะ แล้วก็เจียวสอบได้ลำดับที่สามสิบสองอันนี้จำได้ชัดเจนเลย เพราะว่าครั้งครั้งนั้นเนี่ยเจียวโดนหนักที่สุดนะคะ แล้วโดนตีเลยนะคะ โดนตีเลยโดนพ่อตีเสร็จปุ๊บพ่อก็ถามเจียวว่า คืออยากจะเรียนหรือเปล่า ถ้าเรียนก็เรียนดีๆ ถ้าไม่อยากจะเรียนก็ไป ก็คือไม่ต้องเรียนอ่ะ ก็คือบอกไม่ต้องเรียน เจียวก็กลัวนะคะ ก็ร้องไห้เหมือนกัน แล้วพ่อบอกว่าให้เจียวเขียนจดหมาย คือเขียนใบรับรองว่า ครั้งหน้าคือเจียวจะตั้งใจเรียน แล้วก็ครั้งหน้าจะสอบได้ที่เท่าไหร่เท่าไหร่ คือตั้งเป้าไว้ ถ้าทำไม่ถึงพ่อก็จะลงโทษ คือเขาใช้วิธีนี้เอานะคะ คือแสดงถึงว่าเขาเน้นการศึกษาแล้วเขาห่วงเรื่องอนาคตของลูก คือเขาอยากจะให้อนาคตของลูกเนี่ยได้งานที่ดีๆ คือเขาวางแผนไปด้านนานแล้วนะคะ แล้วจุดที่สามนะคะ คือเจียวเห็นแล้วก็คือเป็นจุดที่ตอนนี้พ่อแม่ก็ยังให้เจียวทำอยู่ สิ่งที่ให้เจียวทำอยู่ถึงแม้เจียวโตแล้วมีลูกแล้วเขาก็ยังให้ทำอยู่นะคะ ก็คือเขาเน้นที่ว่าลูกสามารถทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งตั้งแต่ต้นจนถึงจบได้อย่างดีหรือเปล่า คือถ้าเราอยู่ตรงกลางนะคะพ่อแม่ไม่โอเคนะคะ อันนี้ไม่โอเคเลย นะคะ ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งตอนที่เจียวจบก็คือก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยคือสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะพ่อเจียวเป็นตำรวจนะคะแล้วก็เขาก็อยากจะให้เจียวคือสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ฝึกตำรวจด้วย ก็เลยเจียวก็เลยไปสอบตอนที่สอบก็สอบพวกกีฬาสอบพวกวิ่งสอบพวกอะไรนะคะ แต่ที่เจียวปวดหัวที่สุดก็คือผู้หญิงต้องสอบแปดร้อยเมตรนะคะคือที่แปดร้อยเมตรคือเป็นสนามกีฬานะคะสนามกีฬา ครั้งหนึ่งก็คือรอบหนึ่งสี่ร้อยเมตรคือต้องวิ่ง สองรอบแล้วก็ต้องเข้าในเวลาก็คือต้องวิ่งเสร็จภายในเวลาสี่นาทีครึ่งนะคะมันถึงจะถือว่าวิชานี้ผ่านคือเจียววิ่งรอบหนึ่งใกล้จะเสร็จก็รู้สึกไม่ไหวคือ หายใจไม่ออกแล้วก็เจ็บคอด้วยคือวิ่งไม่ไหวด้วยขาก็อ่อนแล้วก็ไปถึงที่จุดเริ่มต้นนะคะที่กำลังจะไปที่รอบที่สองนะคะเจียวบอกเพราะว่าขอไม่เอาเลยได้ไหมคือรู้สึกว่าเจียวไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้แล้วก็สอบเข้าก็อาจจะยากพ่อก็ด่าเจียวเลยเจียววิ่งไปด้วยพ่อก็เดินข้างๆเนี่ยก็ว่าไปด้วยบอกว่า สอบได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีแต่วิ่งให้จบก่อนพ่อพูดอย่างนี้ค่ะวิ่งให้จบก่อนคือบังคับว่าต้องวิ่งให้จบอ่ะเจียวก็เลยจำเป็นต้องแบบคือสุดแรงอ่ะวิ่งกลับมาให้จบเลยนะคะสุดท้ายก็ วิชานี้ก็ผ่านอยู่ดีแต่เสียที่สายตานะคะพอดีมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับตำรวจมาเข้มเข้มงวดนะคะคือสายตาไม่ผ่านก็ไม่ผ่านเจียวก็เสียที่สายตาสุดท้ายก็ไม่ได้เข้านะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาสอนให้ต้องอดทนทำอะไรสักอย่างตั้งแต่ถ้าเราเริ่มต้นแล้วเราก็ต้องทำให้มันจบคือเรื่องนี้คือติดกับเจียวมาตลอดนะคะแล้วมาถึงรุ่นใหม่รุ่นเจียวนะคะคือโลกเราก็เปิดแล้วนะคะอินเทอร์เน็ตก็ใช้สะดวกสะดวกข้อมูลทุกอย่างก็เหมือนแบบว่าแชร์กันได้คือเราหาข้อมูลได้เท่าๆกันเพราะฉะนั้นการสอนลูกแบบรุ่นใหม่ก็เจียวคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คล้ายๆกันหมดแล้วนะคะแล้วก็หนึ่งก็คือ เอ่อเมื่อก่อนพ่อแม่จะสอนลูกแบบว่า ห้ามต่อต้านพ่อแม่อำนาจของพ่อแม่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ มาถึงรุ่นเจียวก็คือเราก็ให้อิสระกับลูกให้เขาสามารถแสดงความคิดเห็นบ้างนะคะสมมติว่าเอ่อเราจะไป กินข้าวที่ไหนหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนคือง่ายๆคำถามที่ง่ายๆพวกนี้เนี่ยพ่อแม่จะไม่ได้ว่าฟันธงบอกว่าเราไปกินอันนี้นะไปกินอันนั้นนะคือเราจะถามเขาว่าลูกอยากกินอะไร แล้วถ้าไปได้เราก็ไปไม่ได้เราก็บอกเขาเหตุผลว่าเพราะอะไรไม่ได้เออเราให้เขาแสดงความอิสระแสดงความคิดแต่อำนาจของพ่อแม่ก็ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าเด็กยังเล็กอยู่คือเวลาเขาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เขายังเขายังไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่ตัดสินใจให้เขาแต่ถามความคิดของเขาด้วยนะคะสองก็คือการเรียนนะคะ เมื่อก่อนพ่อแม่รุ่นเก่าเนี่ยเน้นการเรียนมากๆแต่มาถึงรุ่นเจียวนะคะคือเจียวก็เห็นเพื่อนเพื่อนหลายๆคนคือเขาเฉยๆกับคะแนนหรือว่าเขาเรียนลำดับว่าสอบได้ที่เท่าไหร่คือเขาเฉยๆแล้วนะคะเวลาไปคุยเรื่องลูกกันส่วนใหญ่เขาก็จะพูดถึงที่ว่าขอให้ลูกเป็นคนดีแล้วก็สุขภาพทั้งจิตทั้งกายเนี่ยแข็งแรงแล้วมีความสุขแล้วเขาพยายามแล้วในในการที่เขาเรียนส่วนเขาได้ที่เท่าไหร่นะคะหรือว่าได้กี่คะแนนก็คือไม่เครียดเลยนะคะไม่เครียดเลยเพราะว่าตอนนี้ ช่องทางการหาเงินช่องทางการที่เลี้ยงตัวเองได้เนี่ยไม่ใช่แค่สอบข้าราชการอย่างเดียวแล้วนะคะคืออาจจะเขาอาจจะใช้ความสามารถของเขาไปหาเงินได้ไปเลี้ยงเขาได้อันนี้เป็นเรื่องของเขาที่เขาโตแล้วคือเพื่อนเพื่อนคุยกันก็บอกว่าคือเราไม่ไปเครียดพวกนั้นเลยไงคือปล่อยเขาคือโตตามเขาเองนะคะแต่เรื่องที่สามที่ว่าให้ลูกทำ อะไรแล้วก็ทำตลอดเนี่ยเรื่องนี้นะคะเจียวเห็นว่าไม่ได้เบาลงแล้วก็ยิ่งหนักไปด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าพ่อแม่รุ่นใหม่เขารู้กันหมดว่าในสมัยนี้คือถ้าเราทำอะไรแล้วเราไม่ทำจริงเราไม่ทำตลอดเราไม่อดทนนะคะเพราะว่าสมัยนี้ปัญหาก็เยอะถ้าเราไม่อดทนไปทำนะคะจะไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาสอนให้ลูกหนักมากๆนะคะคือเจียวมีเพื่อนสองคนอันนี้เจียวพูดสองคนดีกว่าเจียวมีเพื่อนสองคนคนหนึ่งอยู่ปักกิ่งนะคะอีกคนหนึ่งอยู่เฉิงตูคือเวลาเจียวเห็นเขาแชร์วีแชทก็คือเหมือนไลน์ของประเทศไทยนะคะอ่าเราใช้วีแชทเขาแชร์รูปของเขาเจียวเห็นบ่อยมากว่าลูกไปเรียนอ่าเต้นรำบอกว่าลูกลูกชอบเต้นรำลูกไปเรียนเต้นรำหรือว่าลูกไปเรียนอ่าการฝึกเขียนพู่กันนะคะ คือเขาอยู่ด้วยตลอดนะคะแล้วก็ทำมาประมาณปีกว่าแล้วคือทำทุกอาทิตย์ไม่มีอาทิตย์ไหนไม่ไม่แชร์เลยคือเขาชอบแชร์เรื่องราวของลูกชอบชอบแชร์พวกที่เจียวสังเกตประมาณปีกว่านะคะแชร์ตลอดเลยนะคะคือเราคุยกันถึงเจียวก็คอมเมนต์ข้างล่างเจียวก็บอกว่าลูกชอบหรือว่าตัวเองบังคับ เพราะว่าพ่อแม่บางคนมาบังคับให้ลูกทำนะคะคือเขาก็บอกว่าลูกชอบเขาก็เลือกว่าจะทำเองแต่ปัญหาคือเด็กอ่ะเขาไม่สามารถสร้างระเบียบให้ตัวเองได้ คือเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้คือบางทีเขาทำแป๊บนึงเขาชอบเขาก็เก่งด้านนี้แต่เขาทำไปแป๊บเดียวแล้วเขาไม่สามารถทำต่อไปเนี่ยต้องพ่อแม่เข้าไปช่วยช่วยเขาจัดระเบียบช่วยให้เขาแบบทำไปตลอดไปนะคะเขาจะได้เก่งด้านนี้เจียวก็คิดว่าเออใช่ว่ะ ก็เหมือนตอนนั้นที่ซีซีก็คือลูกสาวคนโตของเจียวนะคะ มาบอกเจียวว่าเออเพื่อนเรียนว่ายน้ำเรียนเต้นรำเรียนวาดรูปคือหนูอยากเรียนเขามาพูดอย่างนี้นะคะแล้วเจียวไปบอกเขาว่า ซีซีกลับไปคิดดีๆก่อนว่าซีซีชอบอะไรจริงๆแล้ว ถ้าชอบอันนั้นน่ะชีชีสามารถทำไปตลอดไหม ถ้าได้ก็มาบอกมาม่าเดี๋ยวมาม่าก็จะส่งไปเรียนนะคะ สุดท้ายเขากลับไปคิดประมาณวันสองวัน เอ่อเขาบอกว่าเขาอยากเรียนว่ายน้ำ นะคะ เจียวก็เลยโอเค คือตกลงกับเขาว่าถ้าชีชีเรียนว่ายน้ำชีชีต้องเรียนตลอดนะ คือต้องเรียนจนเก่งนะ ไม่ใช่ว่าแบบเรียนแป๊บเดียวแล้วบอกว่าเหนื่อย เอ่อหรือว่ายากไม่อยากเรียน อันนี้คือห้ามเลยนะคะ เจียวก็บอกเขาอย่างเนี้ยเขาก็โอเค แล้วเขาก็เรียนตลอดจริงๆจนถึงโควิดนะคะ คือไม่สามารถไปสระว่ายน้ำก็เลยหยุดไป ไม่งั้นเขาก็เรียนมาตลอดนะคะ แล้วเจียวก็สังเกตว่า วิธีการสอนลูกเนี่ยแต่ละครอบครัวแต่ละที่มันก็จะมีแตกต่าง แต่หลักๆที่เกี่ยวกับสามข้อนี้เจียวก็คิดว่าก็คล้ายๆกันนะคะ แล้วที่เราน่าน่าสนใจคือจุดที่สามนะคะ ที่ว่าอดทนแล้วก็ทำอะไรต้องทำตลอดนี่คือสอนตั้งแต่เด็กรุ่นเจียว แล้วก็เจียวก็ส่งให้ลูกเป็นอย่างนี้นะคะ เจียวก็คิดว่าอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของคนจีนอันนึงนะคะ ว่าคือเขาขยันอดทนนะคะทำต่อไปเนี่ยที่จริงเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสมัยพ่อแม่นะ หลายร้อยปีที่แล้วก็มีคนหลายๆคนนักปราชญ์หลายๆคนที่เคยสอนไว้แล้วนะคะ คือมีคำคำจริงคำหนึ่งหลายร้อยปีที่แล้วนะคะ เขาเขียนว่า锲而舍之，朽木不折หมายความว่าถ้าเราทำอะไรไม่ทำตลอดก็คือไม่ไม่อดทนทำต่อไป ถึงแม้ไม้ที่มันเปื่อยแล้ว เราก็ไม่สามารถให้มันหักได้ แล้ว锲而不舍金石可镂หมายความว่าถ้าเราพยายามทำต่อไปแล้วก็ทำไปตลอดอดทนทำไปตลอด ถึงแม้เป็นหินที่ทำจากทองที่มันแข็งแข็งเราก็ยังสามารถแกะสลายให้มันเป็นลายสวยๆได้เลยนะคะ ที่จริงก็คือเป็นจุดที่สามก็คือข้อที่สามที่เจียวพูดมานะคะ แล้วเจียวคิดว่านะคะแต่ละประเทศเขาก็มีวิธีการสอนเด็กที่แบบนะคะแบบที่ดีที่เราน่าจะเอามาเรียนเรียนใช้ด้วย แล้วมีแบบที่ต้องพัฒนานะคะ คือเราก็พัฒนาขึ้นไปนะคะ ขอให้ลูกของเราทุกคนเป็นคนที่อดทน เป็นคนดี เป็นคนสุขภาพและทั้งจิตใจนะคะ แข็งแรงด้วยนะคะ